สวัสดีค่ะ ในสภาพการใช้เชื้อเพลิงของประชาชนในชนบทก็ยังมีการใช้ฟืนและถ่านไม้ในการหุงต้มอยู่ทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังมีการตัดไม้เพื่อเผาถ่านค่ะ ก็นับว่ายังเป็นการตัดไม้ทำลายป่าอยู่นั่นเองนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้มีแท่งเชื้อเพลิงเขียวที่ใช้แทนฟืนแล้วก็ถ่านไม้ได้ค่ะ เจ้าแท่งเชื้อเพลิงเขียวนี้มีลักษณะอย่างไรไปติดตามกันค่ะ ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม มีโรงงานที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการเกษตร จึงมีสิ่งที่สูญเสียและสิ่งเหลือใช้จากอุตสาหกรรมการเกษตรจำนวนมาก เช่น ชานอ้อยจำนวนมากที่เน่าเปื่อย วัชพืชต่างๆ การนำชานอ้อยหรือวัชพืชต่างๆที่มีอยู่มากมายมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในแง่ของพลังงานทดแทน ฟืนและถ่านไม้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วยรักษาและอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติที่นับวันจะเหลือน้อยลงทุกๆวัน ปัจจุบันมีการส่งเสริมให้มีการใช้แท่งเชื้อเพลิงเขียวกันมากขึ้น แท่งเชื้อเพลิงเขียวเป็นแท่งเชื้อเพลิงที่ได้จากการอัดแท่งจากวัสดุชีวมวล เช่น ชานอ้อยเน่าเปื่อย วัชพืช ใบไม้ ใบต้นมันสำปะหลัง ใบอ้อย และวัชพืชต่างๆ มาอัดเป็นแท่ง มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 7-8 เซนติเมตร โดยกระบวนการที่เรียกว่าการอัดเย็นหรือการอัดเปียก จากเครื่องอัดแท่งเชื้อเพลิงเขียวที่ทำจากสแตนเลสที่ขับด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็ก 2 แรงม้า แล้วนำแท่งเชื้อเพลิงเขียวที่ได้ไปตากแดดให้แห้ง ก็จะได้แท่งเชื้อเพลิงเขียวใช้แทนถ่านไม้หรือไม้ฟืน การอัดแท่งเชื้อเพลิงแบบนี้ทำได้ง่าย สะดวกเสียค่าใช้จ่ายต่ำ ซึ่งประเทศไทยมีชานอ้อยเหลือใช้จำนวนมากมายในแต่ละปี รวมทั้งวัชพืชในท้องถิ่นอีกมากมายนำมาอัดเป็นแท่งเชื้อเพลิงเขียวได้ เนื่องจากแท่งเชื้อเพลิงเขียวใช้วัสดุที่ยังมีความชื้นสูง ก่อนนำไปใช้จึงต้องมีการทำให้แห้งก่อน วิธีที่ง่ายและสะดวกและประหยัดสำหรับชาวบ้าน ก็คือการนำแท่งเชื้อเพลิงเขียวตากแดดโดยตรง อาจจะตากแดดบนพื้นซีเมนต์เป็นเวลา 2-3 วันก็นำไปใช้ได้ ตัดให้เป็นท่อนสั้นๆ เพื่อสะดวกในการเก็บรักษา โดยเก็บในถุงพลาสติก ปิดปากถุงให้แน่นเพื่อกันความชื้น จะได้เก็บไว้ใช้ได้นานๆค่ะ